และนี่ก็คือถังพักชาขนาด 18 ลิตร จะมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงไปชมกันได้เลย ตัวนี้จะมีหูหิ้วให้แบบนี้เลยครับ แข็งแรงมากๆ ต่อมาจะเป็นฝาปิดแบบนี้นะครับ หมุนนิดนึงแล้วก็เปิดขึ้น วิธีปิดก็เช่นเดียวกันครับ ใส่ลงไปแล้วก็บิดนิดนึง นี่ครับเมื่อใส่ชาเต็มแล้วเราก็ปิดฝาได้เลย จากนั้นก็ไปกดชากันได้เลยครับ นี่ การกดแบบแรกจะเป็นแบบกำหนดเองแบบนี้เลยครับ นี่ ก็จะได้ชาสวยๆแบบนี้เลย ต่อมานี่ครับ บิดไปอีกฝั่งนี่ครับ จะเป็นแบบกดค้างนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้สำหรับใช้เก็บชา ชานม หรือเครื่องดื่มที่ต้องการคงรสชาติและความเย็นหรือร้อนตลอดทั้งวัน มากกว่านี้ด้านนอกยังบุฉนวนกันความร้อนและความเย็น เพื่อรักษาอุณหภูมิภายในให้ยาวนานยิ่งขึ้น ส่วนวัสดุภายในผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 แบบ food grade ปลอดภัยต่ออาหารและเครื่องดื่ม 100% ซึ่งถ้าหากใครสนใจเจ้าถังพักชาตัวนี้สามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย